AFF Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสอง เดินสายโชว์ถ้วยรางวัลและเวิร์กช็อปสอนฟุตบอล โอกาสของแฟนบอลชาวไทยกับงานเดินสายโชว์ถ้วยรางวัล AFF Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสอง ได้เริ่มต้นขึ้นณกรุงเทพมหานครโดยเป็นที่แรกจากแผนการโชว์ตัวทั้งหมด ห้า ประเทศ ท่ามกลางความตื่นเต้นของแฟนบอลค่ะที่ได้มีโอกาสเข้ามาสัมผัสกับถ้วยรางวัลของจริงด้วยตัวเอง นอกจากการโชว์ถ้วยรางวัลแล้วแฟนบอลยังได้พบกับอดีตนักเตะชื่อดัง พิภพ อ่อนโม้และเทิดศักดิ์ ใจมั่นที่มาร่วมกิจกรรมสนุกกับแฟนๆ เพื่อให้แฟนบอลนั้นได้มีส่วนร่วมในการเชียร์ทีมชาติของตนสำหรับการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลเอเชียน ห้า ประเทศ ที่กำลังจะเกิดขึ้นในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ เปิดโอกาสให้แฟนบอลทั่วไปได้เข้ามาสัมผัส เก็บภาพและเข้าร่วมกิจกรรมกับอดีตนักเตะไทยอย่างใกล้ชิด และพร้อมรับของรางวัลพรีเมียมจากทาง AFF Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสอง อย่างจุใจ
Uh, we Mitsubishi Electric uh, decided to support this event, uh, A F F uh, Mitsubishi Electric Cup twenty twenty-two. And uh, this is the uh, very exciting event for Thai people to uh, the show our trophy tour, the, uh, the all, all Thai uh, soccer fan to uh, our event, to show our event.
อืมเขาบอกว่า
Very exciting.
เขาบอกว่าวันวันนี้จัดงานขึ้นนะคะเขารู้สึกเอ่อตื่นเต้นและดีใจ เพราะว่าเขาได้เป็นสปอนเซอร์ค่ะ เป็น title sponsor ครั้งแรก แล้วก็เอ่อเขาจุดประสงค์ก็คือต้องการเอาถ้วยรางวัลนะคะมาโชว์ให้คนไทย เพราะว่าก็คือทีมชาติไทยก็แข่งด้วยเหมือนกันนะคะก็
Uh, we Mitsubishi Electric uh, have started the business in Thailand from nineteen sixty-four, and uh, we, we uh, est-, uh, established the Thai uh, Mitsubishi Electric Thai Foundation from nineteen ninety-one. So, uh, we are, uh, we would like to contribute the Thai society So, uh, so this, uh, event, uh, we utilize our C S R event ด้วย
ค่ะเขาเอ่อ Mitsubishi Electric ก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เขาบอกว่าเขาตะอ่าตั้งมูลนิธิของ Mitsubishi Electric อะค่ะ เพื่อที่จะตอบแทนคืนสู่สังคมไทยอ่าก็เลยอ่ะเป็นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเนี่ยเป็นวัตถุประสงค์ในการทำไอ้ตัว ซี เอส อาร์ เนี่ยค่ะ เพื่อจะตอบแทนสู่สังคมค่ะ
Exciting, yes, yes, it's the first stage from December. Now, uh, we are very excited. Uh, we are now <laughs> well looking forward to the, uh, welcome the first stage in Thailand, uh, matching, uh, Philippines and Indonesia, first stage on December.
หนูไม่แน่ใจคืออันนี้เป็นรายรายละเอียดการแข่งขัน
Yeah.
ก็คือคิดว่าวันที่ ยี่สิบ ธันวา น่าจะเป็นวันที่เขาเจอคือทีมชาติไทยเจอกับทีมอินโดหรือฟิลิปปินส์อะไรสักอย่างค่ะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวขอเช็คให้เช็คกับทางพี่ของ Mitsubishi Electric ทีนึงเนาะค่ะ Please say something.
Thank you, thank you very much for today, uh, to, uh, come here the, for this our trophy tour. And, uh, I, I'd like to, uh, invite all the Thai soccer football fan to this, uh, A F F Football, uh, Cup
ค่ะ
twenty twenty-two on December.
ค่ะเขาก็เชิญชวนนะคะให้มาเยี่ยมชมงานของเรานะคะ ก็อยู่ด้วยกันเหมือนกับไปเหมือนกับเขาทัวร์อย่างเงี้ยไปสองอาทิตย์อะค่ะแล้วก็อยากให้มาอ่าเชียร์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ธันวาเป็นต้นไปเนี่ยก็จะเป็นการแข่งขันแล้วค่ะ